ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น booster ของเราพ่อๆแล้วกันนะครับเป็น buddy rare นะครับ2แบบก็สีแบบสวยใช้ได้เลยนะ แล้วก็ใจสำหรับแบบสาวกคนที่เล่น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ วันนี้ครับวันที่ทุกคนรอคอยอีกครั้งหนึ่ง ก็กลับมาแล้วกับ Buddyfight S-UB06 หรือว่า Ultimate Booster Deck ชุดที่ 6 นั่นเองนะครับ ของภาคชิง Buddyfight นั่นเอง ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น booster ของเราพ่อๆแล้วกันนะครับ ก็มีอยู่ 2 กล่องนี้ครับจะเป็นขีดหนึ่งเนี่ยจะเป็นของกาโอกับคานาตะคุงนะครับ แล้วก็นี่ของพ่อๆของจริงนะครับ ทาสุกุนะครับ ต้องบอกว่าเป็นผอบอทาสุคุกับไกโตะนะครับ แน่นอนครับกล่องนี้ เราขอรีวิวอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวนี้ไว้คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เปิดกล่องออกมาครับผม ข้างในก็จะเป็น booster นะ ไม่มีสนามไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ซื้อ1กล่องยังเล่นไม่ได้นะครับสำหรับกล่องนี้เนี่ยต้องไปซื้อกล่องเพิ่มเติมอย่างตัวแจ็คเนี่ยก็ซื้อ FD07 ที่ออกมาก่อนหน้านี้ เอาตอนนั้นแหละมันเป็นโครง deck นะครับ แล้วก็ซื้อตัวนี้ไปเสริมได้นะ โอเค แกะเลยดีกว่า ซึ่งแน่นอนนะครับว่ากล่องนี้เนี่ย เขาจะต้องแถม promo มาให้เรารุ้นสุดประทับใจด้วย เดี๋ยวดูซิว่าผมจะได้อะไรนะครับ ใบเมื่อกี้ใบโฆษณานะครับ เอาละจะเป็นกรอบทองหรือว่าจะเป็น buddy rare กันนะ เฮ้ยปุ๊บ กรอบทอง yes นี่นะครับผมเราได้เป็น ผู้นำแห่งภาคีตะวันอัศนีบาวบัสดาโกรอยัลนะครับ ไม่ใช่รอยัลต้องบอกว่าดาโกรอยัลนะครับนี่ อ่ะถือว่ากล่องนี้นะครับ มันจะไม่มีตัว ของจักรพรรดิสายฟ้าหรือว่าดราก้อนเวิลด์อย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ในไม่มีในกล่องนี้แต่ว่าเขามีสุ่มด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วห้องเรา มีการ์ดสุ่มทั้งหมดของจริงให้ทุกท่านดูครับ เริ่มจาก buddy rare สุดเท่นะครับนี่กับแจ็คไนท์อันนี้ผมเห็นเขาบอกว่า แจ็คไนท์เนี่ยออกง่ายมากนะผมก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไงนะแต่ว่าเมื่อกี้เราก็สุ่มได้กาโอมานะครับ แล้วก็ buddy rare กันก็คือเจ้าตัว บาลบัสดากอนรอยัลของเรานั่นเองนะครับผมนี่ จะเป็น buddy rare นะครับสองแบบก็สีแบบสวยใช้ได้เลยนะ แล้วก็ อันนี้นะครับมันจะเป็นฟอยล์ที่เป็นแบบว่าเนี่ยมันจะเป็นแบบเส้นๆขีดๆนะครับ นี่นึกถึงแบบสมัยก่อนชุดแรกๆนู่นเลยนะถ้าเกิดใครชอบแบบที่มันฟอยล์ขีดๆอย่างนี้ก็ดีใจด้วยครับ มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะแต่ส่วนตัวผมก็รู้สึกเฉยๆกับรายนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวกรอบทองกันบ้างดีกว่านะครับ นี่ก็จะมีแจ็คตกถังสีรุ่นอัปเกรดของเรานะครับ แล้วก็ อาทูร่านะครับที่ เรียกว่าได้ทิ้งการ เกมรับของตัวเองกลายเป็นเกมรุกอย่างเต็มตัวนะครับ แล้วก็ กาโอที่เราสุ่มได้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็อบิเกลสายใหม่กับสายของชาปนกิจทมินนี่ ชื่อมันอาจจะรู้สึกว่าแปลกๆหน่อย แต่ว่าพอฟังไปเรื่อยแล้วมันก็รู้สึกเท่ๆดีเหมือนกันนะอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการสุ่มต่อไปนะครับก็จะเป็นการ์ดที่มีมาให้ในชุดนี้นั่นเองนะก็จะแบ่งง่ายเลยก็เป็นสายแจ็คกาบิเกลเนาะ นี่นะครับ นี่จะบอกว่า Star ก็มีธงเหมือนกัน แล้ว Darkness ก็มีธงมาให้เช่นกันนะครับนี่ ซื้อหนึ่งกล่องก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ พูดย้ำอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิด4กล่องเนี่ยก็พอได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Star Dragon World ก่อนแล้วกันนะครับ จะพูดว่าเป็น Star ก็ไม่ได้สักทีเดียว เพราะว่ากล่องนี้เขาเป็น Hero World ด้วยเนี่ย เห็นไหมครับ ขอบฮีโร่นี่ก็แบบเป็นท่านแบบเป็นผบ.ทาสุคุมันก็ต้องมีแบบว่าอัปเกรด World กันบ้างนะครับ มีความเป็น ความยุติธรรมของHero World เข้ามานะ อาจจะมีตัวนี้นะครับกับ BP Agent Golden Dragoner Jackknife นะครับ ก็เป็น Jackknife ตกถังสีเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองนะ แล้วก็จะมีสายของ Cosmo Dragoon กับ Shakespeare นี่ Clark นะครับผม BP Agent Nova Dragoner Safety Beacon นะครับนี่ RA07 นะครับ High Rise นะครับนี่ DSC7 Steel BP Agent Nova Cemetery Search Lemon นะครับ Cosmo Request พูดถึงไหนๆก็เจอแบบ Cosmo หลายใบแล้วต้องบอกว่า Cosmo World ในไม่ใช่ Cosmo World <laughs> สาย Cosmo World ในกล่องนี้นะครับ ก็คือมันจะเก่งขึ้นมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพูดให้ฟังก่อนแล้วกันนะว่าสาย Cosmo เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกแบบว่าต้องประกาศชื่อการ์ดใช่ไหมแต่ว่า ในกล่องเนี้ย มันทำให้ลูกเล่นตรงนั้นน่ะมันง่ายมากขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ ตัว Cosmo Dragoon เนี่ย เล่นได้ง่ายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนั่นเองนะ Buddy Police Order นะครับใบนี้เรียกได้ว่านอกจากจะเล่นกับแจ็คแล้วเอาไปใส่กับ Zodiac ก็ได้ดีเช่นกันนะครับ แล้วก็ For the Future นะครับ ถ้าเกิดว่า ใครไม่ได้ซื้อกล่องนี้คนเดียวเนี่ย อาจจะต้องแบ่งแยกกับเพื่อนนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาให้มาแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันใส่ได้ทั้งสายของ Abigail หรือว่า ตัวฝั่งของ Darkness Dragon World ได้เอ้ยไม่ใช่ฝั่ง Abigail แล้วฝั่งแจ็คได้เลยนะครับ Space Bridge นะครับ Cosmo Card Position Star Justice Vesper Barrier นะครับ แล้วก็ชีวิตประจำวันใน Space Colony Cosmo Salute นะครับผม แล้วก็ Twin Dragoon Last My Head แล้วก็ไม้ตายของเรากับ Shining Full Village Stream แล้วก็ไอเทมใบใหม่ของเรานะครับ คือ ปืนทวิดาราสำหรับ BP Agent Star Brave นะครับนี่สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นแจ็คที่แบบว่า Buddy Police แบบเต็มตัวนะครับ ก็อาจจะต้อง บอกลาตัว Dragon Force อันเก่าแล้วมาใส่ใบนี้แทน เพราะว่ามันก็เก่งจริงๆนะ ถ้าเกิดจะเล่นสายนี้นะครับ แล้วก็ Star Dragon World ที่เป็น flag ครับ แล้วเราก็จะเข้าช่วง 3 ใบที่น่าสนใจของ Star Dragon World ครับ มาครับผมกับใบแรก มันก็คงจะต้องเป็นใบนี้แหละนะครับ กับ BP Agent Golden Dragoner Jackknife นะครับนี่ ใบนี้เนี่ยเขาบอกว่าค่า call cost นะครับ คือวางทับ monster บนสนามเราไม่เกิน 1 ใบแล้วก็จ่าย2 gauge นะครับ ไม่ได้ระบุเนาะว่าเป็นตัวอะไรนะครับ แล้วก็หากเราสวมใส่ item อยู่นะครับ การ์ดทุกใบบนสนามจะไม่สามารถถูกทำลายและไม่ถูก rest ด้วยความสามารถของคู่แข่งได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด flag เป็นฮีโร่เนี่ยการ์ดทุกใบบนสนามเรารับ power บวก10,000 แล้วก็ critical บวก2เนาะแต่ถ้าเกิดว่า flag เราเป็น star เนี่ยการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งเนี่ยจะได้รับ power ลบ10,000 แล้วก็ลบ critical 2 แทนนะครับ มี move penetrate double attack แล้วก็ soul guard นะครับนี่ ก็คือว่า มันจะ ถ้าเกิดอยู่ฝั่ง star ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดอยู่ฝั่งฮีโร่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการ์ดบางใบ ที่สามารถทำให้ธง star ของเราเนี่ยกลายเป็น Hero World หรือว่าระดับ Star Dragon World พร้อมกันได้นะครับ อย่างเช่น item เนี่ยก็ทำได้นะครับ แต่ว่าใบนี้ครับเหมือนกันคล้ายๆกับโหราอนาคตเลย ถ้าเกิดว่าใครเล่น Star Dragon World สาย Zodiac เนาะก็คือใบนี้ครับกับ Buddy Police Order เขาบอกว่าร่ายการนี้ได้เมื่อเรามี Dragon หรือว่าฮีโร่บนสนามนะครับ เขาบอกว่า เลือกความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนะครับ อันแรกคือจั่วการ์ด2ใบเนาะแล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ อันที่2คือเคาน์เตอร์จนจบ turn นี้นะ flag ของเราจะเป็นทั้งถือว่าเป็น Hero World แล้วก็ Star Dragon World นะครับ ก็คือว่า มันจะทำให้ flag ของเราอ่ะถือว่าเป็น2 World แต่ว่า มันเปลี่ยนแค่มันแค่ถือว่า flag นะ มันไม่ใช่หมายความว่าเราเปลี่ยนเป็น flag สมมติว่าเราใช้ star แล้วเราเปลี่ยนไปเนี้ยบอกว่าให้มันเป็นทั้ง star ทั้งฮีโร่แล้วเราจะใช้การ์ดที่เป็น Hero World ล้วนๆน่ะใน deck อะไม่ได้นะ มันเปลี่ยนแค่ flag เฉยๆมันไม่ได้บอกว่าของที่ใส่ deck จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ไอการ์ดเป็นเนี้ยใช้ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับ หรือว่าจะ ต่อไปก็จะเป็นอีกใบหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้จะเป็นสายของฝั่ง คอสโมดรากูนที่ผมพูดไปในคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็ คือการ์ดที่ชื่อว่า Space Bridge นั่นเอง คืออันนี้มันจะเป็นการ์ดเซตใบหนึ่งที่ดีมากๆของ คอสโมดรากูนครับเขาบอกว่าการ์ดทุกใบที่แสดงจากความสามารถเราจะถือว่าเป็น คอสโมดรากูนนะครับ ซึ่งไอตัว คอสโมดรากูนเนี่ยอันนี้ขอแบบให้ข้อมูลนิดนึงเนาะคือ คอสโมดรากูนเนี่ยมันจะเป็นการ์ดที่แบบว่า ลงมาหรือว่าใช้ความสามารถเนี่ยมันใช้เปิดดูมันสุดเว้ยถ้าเกิดเป็นคอสโมดรากูนอ่ะมันจะเกิด skill นู่นนี่นั่น แล้วบางทีเนี่ยการ์ดทุกใบ deck มันอาจจะไม่ใช่คอสโมดรากูนหมดเพราะว่าการ์ดที่เป็นคลาส star มันก็มีหลายๆใบที่ความสามารถดีแต่มันไม่ใช่คอสโมแต่ว่าก็สามารถมาใส่ได้เข้าใจป่ะพอมีใบนี้มาแก้มันก็ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันที่2เลยดีมากๆคือเคาน์เตอร์นะ เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน1ใบครับแล้วก็นำคอสโมดรากูนจากช่อง drop เรา1ใบอ่ะกลับไปไว้บนสุดของกองการ์ดหรือว่าใต้กองการ์ดเรานะถ้าเกิดทำเนี่ยจะจบ turn นะครับ การ์ดที่เลือกอ่ะได้รับ power -5,000 defense -5,000 แล้วก็ critical -2 นะครับ ก็คือจนจบ turn เลยนะ ดีมากครับ แล้วก็เนี่ย การ์ดทุกใบ มันถือเป็นคอสโมดรากูนอะที่ถูกแสดงจากความสามารถอะนะครับ แล้วก็อันนี้ถึงบอกว่าสามใบที่สนใจแต่ใบนี้มันไม่ได้ต้องมีจริงๆมันต้องแถมนะครับเพราะว่ามันได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็คือ for the future นั่นเอง cast cost เขาบอกว่าจ่าย life แค่1หน่วยนะครับก็คือนำใบบนสุดจากกองการ์ดเรา2ใบเข้า gauge นะครับชาร์จ gauge แล้วใช่ไหมแล้วก็ดู gauge ทุกใบบนของเรานะครับแสดง monster นั้นไม่เกิน1ใบนะครับแล้วนำขึ้นมือถ้าเกิด หากเรามีการ์ดที่มีคำว่าแจ็คไนท์หรืออบิเกลในชื่อการ์ดอยู่บนสนามเนี่ยดู gauge ทุกใบเรานะครับแล้วก็นำการ์ดจากนั้นไม่เกิน1ใบขึ้นมือเราแทนนะใช้ได้แค่1ครั้ง1 turn นะครับ ต่อไปจะเป็นฝั่งของอบิเกลสายใหม่ของเรากับชาปนกิจทมิฬนะครับนี่ครับ บอลแรกมังกรร่าสังหารแห่งชาปนกิจทมิฬอบิเกลเป็น monster size 3นะครับอบิเกลในกล่องนี้นะ ห้วงทำนองมรณะเดสเกสลีเปอร์นะครับ ผู้ปกครองแสนโชชั่วเวลเวลนะครับ นี่ เสาแห่งชาปนกิจทมิฬออกเคลบุสนะครับ จุดรวมแห่งคำสาปเคิร์สเขา มังกรมรทมินนะครับวินเดอร์โนฟนะครับนี่อันนี้มันเป็น x2 ไปที่01นะครับเขาก็รีมาให้ในกล่องนี้ด้วยนะ สาวกแห่งชาปนกิจทมิฬ เดวอชโอลาชนะ แบ็กริชวนนะครับ เดดลูนเซน ดีไซน์เดสตินี มาทเลสพีเดเตอร์นะครับลานร่าไร้ชีวิตนะ First Symphony Prologue นะครับ Second Symphony Scherzo อ้าวมันแบบคุ้นๆใช่ไหมนี่คือกิมมิคใหม่ของครับเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันตรง skill แล้วกันนะครับ Lunatic นะ Gates of Darkness Dragon นะ ใบนี้ก็เป็นการมีรีมาให้นะครับมนตราร้อยอสูร เนี่ยตอนหลังมันจะเป็นการ์ดรีเยอะแหละ Absolute Attack นะครับ อันนี้การ์ดใหม่ Dual Beast Gale Scissor Dark Made Die นะครับก็เป็น item หนึ่งใบที่สำคัญในชุดนี้เลยเนาะ แล้วก็นี่ครับไม้ตายกับ Last Symphony Epilogue นะครับ ช่องว่างแห่งโลหิต Phantom Dust Violent Familiar นะครับ Abigail Arm Howbringer นี่แล้วก็ Flag Darkness Dragon World นะครับก็กล่องนี้เนี่ย Darkness นะครับ ให้ของรีมาค่อนข้างเยอะก็คือผมคิดว่าเขาคงจะจงใจแหละให้มารีเยอะเพราะว่าน่าจะแบบว่ากะให้แบบว่าซื้อ4กล่องแล้วก็เอาไปจัดเป็นอบิเกลสายนี้ได้เลยแบบแน่ๆนะครับเพราะว่าเขาก็รีแบบของจำเป็นบางใบมาให้นะก็คิดว่าสาวกอบิเกลก็น่าจะรู้กันดีนะครับ โอเคต่อไปเป็นช่วง3ใบน่าสนใจสำหรับ World นี้นะครับ มาเริ่มใบแรกครับ มังกรล่าสังหารแห่งฌาปนกิจทมิฬอบิเกลนั่นเองนะครับตัวหลักของเราเลยนะ call cost ครับจ่าย2 gauge เนาะแล้วก็ Shadow Dive นะครับก็คือตีใส่พลังคู่แข่งได้แม้คู่แข่งมี monster ในช่องกลางนะครับแล้วก็หากเรามีฌาปนกิจทมิฬเซตอยู่บนสนามเรา3ใบหรือมากกว่าเนี่ยการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack นะครับของการนี้จะไม่ถูกยกเลิกแล้วก็ความเสียหายจะไม่สามารถถูกลดลงได้นะ แล้วก็เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเราครับหากเรามีฌาปนกิจทมิฬเนี่ยเซตอยู่บนสนามเรานะครับเราสามารถ call การ์ดในช่อง drop โดยไม่ต้องจ่าย call cost ได้นะครับแล้วก็มี Triple Attack นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอมตะเลยนะ นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ปิดหลุมเรานะ แล้วก็ใบที่2นี่ Last Symphony Epilogue นะครับผมก็เป็นการไม้ตายเซตนะครับ Cast Cost ก็คือจ่าย life 2หน่วยนะเขาบอกว่าเซตการนี้นะการนี้จะอยู่บนสนามนะครับเขาบอกว่าฌาปนกิจทมิฬทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูก rest โดยความสามารถการคู่แข่งนะครับแล้วก็ เมื่อเริ่มต้น turn ของทั้งสองฝ่ายนะหากคู่แข่งเนี่ยมีพลังชีวิตนะครับ4หน่วยหรือมากกว่าและ เรามีฌาปนกิจทมิฬที่มีชื่อแตกต่างกันเซตอยู่บนสนาม3ใบหรือมากกว่า พลังชีวิตคู่แข่งจะกลายเป็น3นะครับ มันเป็นการเล่น combo เว้ย พอกลายเป็น3ใช่ป่ะแล้วมันจะมีไอเนี่ยเราก็จะสามารถชุบไอตัวเนี้ยจากหลุมขึ้นมาได้และคือมันตีได้3รอบที่แรกแท็กก็3 life พอดีแล้วก็มันมี Shadow Dive คือตีข้ามหัวได้ด้วยนะ ทีนี้การเซตมันคือมีอะไรบ้างก็มีนี่ครับเห็นป่ะ First Symphony Prologue นะครับ Second Symphony Curse Soul แล้วก็มีใบนี้เลยนะ มันก็จะเป็นทรงนี้แหละนะครับผม แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับที่น่าสนใจของอบิเกลเราก็จะมีใบนี้กับ Design Destiny นะครับก็คือเป็นการ์ดสารพัดประโยชน์ก็ว่าได้นะ เขาบอกว่า Cast Cost นะครับจ่าย life 2หน่วยเคาน์เตอร์และความสามารถ1อย่างจากด้านล่างนะครับผมมีอยู่3อย่างเลยนะ อันแรกคือเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งนะครับไม่เกินจำนวนมังกรดำชื่อไม่ซ้ำกันที่เซตอยู่บนสนามเรานะแล้วก็ rest การ์ดเหล่านั้นนะครับ แล้วก็อันที่2คือ ก็คือเลือกตาม มังกรดำมาที่ชื่อไม่กันที่เซตอยู่บนสนามเรานะครับแล้วก็ทำลายการ์ดนั้นนะครับอันที่3ก็คือเลือกไม่ซ้ำกันเหมือนกันแต่ว่า จนจบ turn นี้นะครับการ์ดเหล่านั้นจะได้รับ critical -3นะก็แล้วแต่ว่าจะเลือกจะ rest จะทำลายหรือว่าจะลบ critical เขาก็ได้ซึ่ง จำนวนในการเลือกเนี่ยมันก็จะแปรเปลี่ยนตามการ์ดที่เราเซตอยู่บนสนามนะซึ่งในกล่องนี้ที่เขาให้การ์ดเซตมาก็ถึงจะมีใบนี้ มีใบนี้ที่เป็นมังกรดำนะครับที่เป็นการเซตที่ผมเห็นอยู่อันอื่นมันไม่ใช่มังกรอันอื่นมันไม่ใช่มังกรดำอันนี้นี่ก็มังกรดำนี่ก็ไม่ใช่ นี่นะก็จะเห็นว่ามังกรดำเนี่ยมันก็จะ มีประมาณนี้นะครับมังกรดำแต่ว่าอันนี้มันจะไม่ติดฌาปนกิจทมิฬนั่นเองอันนี้จะติดฌาปนกิจทมิฬนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน คิดว่ากล่องนี้น่าจะถูกใจสำหรับแบบสาวกคนที่เล่น Buddyfight มาตั้งแต่ก่อนขึ้นภาคชินเนาะเพราะว่ามันมีแต่การ์ดที่แบบตัวละครที่เรา คุ้นเคยกันมาตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยกลับมานะครับแต่ภาค ต้องบอกว่าตั้งแต่ภาค Triple D แล้วกันเนาะนะครับกลับมาให้เราได้ชื่นชมกันได้เอาไปอัปเกรด deck ของเราให้มันเก่งมากๆขึ้นนะครับโดยเฉพาะอบิเกลในกล่องนี้น่าจับตามองมากจริงๆนะครับจากใจ main คนเล่นแจ็ค <laughs> จริงๆนะครับแต่ว่าแจ็คในกล่องนี้ก็นั่นแหละนะ ตามที่เรารู้กันเนาะ <laughs> ความแรงมันก็จะค่อนข้างลดลงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะสามารถเอาไปเล่นกับตัว Cosmo Man ในอนาคตได้ครับวันนั้นก็จะเก่ง ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ให้กับช่อง Mewtation ด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปกดไลค์ Facebook Mewtation กันได้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ